เพื่อนๆคะเราไปดูไม้ที่ผิดนัด ผิดคาด ผิดเวลากันค่ะ โชคเก้าชั้นด่างค่ะ หลายคนมีไม้สวยในมือแต่ขายไม่ได้ ทำให้เบื่อหน่ายเลิกเลี้ยงไม้ไปทำอาชีพอื่น เช่นน้องนุช โชคเก้าชั้นที่เรามีนะคะ เป็นผลผลิตของน้องนุชค่ะ น้องนุชก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะ ที่หวังกำไรจากโชคเก้าชั้น ไปเหมามาเลยค่ะ ต้นละสองร้อย สามร้อย กว่าไม้จะโตก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งค่ะ ไม้น้องนุชไม่เป็นไปตามพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลย ไม้ที่หามาได้ แต่หาความสวยไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องยกให้ป้าแก้มค่ะ หมดไปหลายตังค์เลยนะคะน้องนุช ต่อไปถ้าจะเล่นควรเล่นไม้ใหญ่เลยค่ะ หรือเป็นคนกลางซื้อมาแล้วขายไป แต่อย่าท้อนะคะน้อง พี่ให้กำลังใจค่ะ